สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ เอ่อ ช่องกวางจะนับแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีค่ะ หรือว่าดูได้ดูราศีเลยก็ได้นะคะ อ่ะตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในเรื่องของพลังงานค่ะ ว่าพลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ค่ะ เดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ กวางจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าปรับตัวเก่งนะ แล้วก็มีหน้ากากนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าช่วงนี้ก็ตามไพ่บอกเลยค่ะ คุณอาจจะ adapt ตัวเอง ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ เข้ากับโควิด หรืออะไรแบบนี้นะคะ ว่า เออ เรามีทางหนีทีรอดที่ดี หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนค่อนข้างสตรองค่ะ เป็นคนค่อนข้างเข้ม เข้มแข็งและแข็งแรงค่ะ พยายามผ่านทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ อืม จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ถ้าเรื่องของการงานค่ะ สามารถแก้ไขหรือว่าปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างดีค่ะ เอ่อ มีผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเอ็นดู เนื่องจากเนาะมันเป็นปรับตัวเก่งและเห็นไหมว่ามันเป็นหน้ากาก เราก็เหมือนกับว่าเราก็ใส่หน้ากากเข้าหาเข้าในสังคมเหมือนกันค่ะ พอเจอผู้ใหญ่เราก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่แบบอ่อนน้อมนะคะ แต่ว่า เออ ตัวตนจริงๆของคุณนั้นจะเป็นยังไง อันนี้ก็อาจจะไม่มีใครทราบก็ได้นะคะ อืม นะ เพราะว่ายุคปัจจุบันเราก็จะเป็นยุคที่เราพยายามที่จะเอาสิ่งดีๆออกมาข้างนอกถูกไหมคะ อืม ความรักนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะ บางครั้งนะช่วงเวลาเนี่ย มีความหลากหลายอารมณ์ค่ะ เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็เป็นแบบนั้นนะคะ คือมีหลายคนในตัวเดียว มีคนเดียวค่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โห คืออารมณ์เหมือนคล้ายกับ High Priestess เนี่ยเลยนะคะ ที่ เอ่อ อารมณ์บางทีเดี๋ยวก็ซึมเศร้า เดี๋ยวก็โอ้ เดี๋ยวก็รู้สึกดีใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ เรื่องการเงินก็ค่อนข้างดีค่ะ หมุนเก่งพอสมควรนะคะ เอ่อ สามารถสร้างผลกำไรในชีวิตได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อแนะนำเนอะ เอ่อ เนี่ย เราต้องบางครั้งอะระวังหลุดเนอะ เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ระวังหลุดกันละกัน เพราะว่าเราเจอผู้คนหลากหลายนะคะ เออ ยิ่งคนทำงานในบริษัทหรือแบบอาชีพขายของหรืออะไรเงี้ย ต้องเจอแล้วก็ระวังหลุดนะคะ เออหลุดแบบหลุดตัวตนจริงๆหรืออะไรแบบนี้หรือว่าหลุดแบบว่าหลุดโมโหหรือโมโหง่ายอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเอ่อไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะสอดคล้องคล้องจองกับไพ่ปรับตัวเก่งไหมนะคะไพ่ใบแรกสถานการณ์แรกนะคะเรามาดูก่อนค่ะคนโสดค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ค่ะ ดูไปทีละสาสถาสา สถานะนะคะอืมใครไม่รู้ว่าตัวเองอยู่สถานะไหนก็สามารถดูได้สามสถานะเลยแล้วก็เอาสถานการณ์ที่กวางบอกเนี่ยเอามาปรับกับตัวเองนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เริ่มกันที่คนโสดกันค่ะว่ามีไพ่สามเหรียญขึ้นมาเจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะตามด้วยเดอะมูนค่ะสามไม้ค่ะแล้วก็สิบเหรียญค่ะ ดูแล้วนะคะคุณ มันเป็นพลังงานที่ เป็นคนที่รอคอยพยายามรอคอยความสัมพันธ์เก่าๆอยากให้อยากให้คนเก่าๆเข้ามาทักทายหรือแม้แต่คนใหม่ก็ได้นะคะเหมือนคุยแล้วมันอาจจะแบบดับดับติดติดหรืออะไรแบบเนี้ยคุณก็ยังรู้สึกว่า อยากจะรอคอยที่เขาโทรมาหาคุณติดต่อมาหาคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ถามว่าจะได้กลับมาคุยกันไหมเดี๋ยวก็จะได้กลับมาคุยกันค่ะแต่ว่าในคุยในที่นี้กวางก็ไม่ได้คิดว่าว่ามันจะจริงจังกลับมาแบบว่า เอ่อเริ่มต้นใหม่หรืออะไรแบบนี้อาจจะมีมีโอกาสได้มาเคลียร์ใจกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดกลับมานะมันจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเพราะมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาอยู่นะคะ เนาะแล้วก็เอ่อมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาแสดงว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมาแล้วนะคะแล้วกลับมาหาคุณค่ะตอนนี้มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนาะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคุณรู้สึกละล้าละลังว่าจะติดต่อเขาดีหรือว่าคุยกับเขาดีไหมหรือบางทีตอนนี้เขาติดต่อมาหาคุณแล้วแหละแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะรับดีไหมจะคุยดีไหมหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกสองจิตสองใจอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าช่วงเร็วๆนี้ค่ะกวางบอกอยากจะบอกว่าจะมีคนเข้ามานะคะจะมีคนที่แบบน่ะเป็นมันคงเป็นพลังงานเก่าๆแหละค่ะที่กลับเข้ามานะดังนั้นคุณจะต้องปรับตัวให้อยู่สถานการณ์เอออาจจะเข้ามาแล้วเขาอาจจะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าคุณอยากจะชัดเจนขึ้นคุณอาจจะบอกปัดเขาไปเลยค่ะว่าเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามานะอย่านะเพราะว่ามันยิ่งไปแล้วมันยิ่งช้ำไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าคุณนะใฝ่ฝันที่อยากจะรอคอยหรือว่าอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนสิบเหรียญอย่างเงี้ยมั่นคงยืนยงคงกระพันยาวนานหรืออะไรแบบนี้นะคะ เออคุณอยากจะถ้าเกิดคุณฝันไว้ว่าคุณอยากได้แบบนี้นะคะอาจจะต้องรอรอรอคนเข้ามาก็ได้ค่ะนะรอคนเข้าใหม่ๆเข้ามาไม่จำเป็นต้องรอพลังงานเก่าคือเหมือนพอพลังงานเก่าเนี่ยคือนึกถึงก็คือตัดไปได้เลย เออรอคนใหม่เข้ามาแต่รอคนใหม่เข้ามาอย่างแรกนะคะคุณอาจจะต้องตกลงกันก่อนว่า คุณจะเข้ามาในรูปแบบไหนจะคุยคุยกันจริงๆใช่ไหมถ้าคุยกันจริงๆคุยกันแบบว่าเรากับคุณเนี่ยมีแค่สองคนได้ไหมแล้วเดี๋ยวดูกันไปก่อนสักเดือนสองเดือนหรืออะไรแบบนี้คือการตกลงกัน นะคะเพื่อให้การอันเนี้ยมันยาวยาวขึ้นเนอะมันยาวนานขึ้น ได้คบกันจริงๆหรืออะไรแบบนี้เพราะงั้นคนที่เข้ามาหาคุณ ระวังนะคะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วและความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรไม่ชัดเจนนะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ ความสัมพันธ์คนโสดค่ะ อ่ะมาต่อกันนะคะที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีไพ่สองไม้ค่ะไพ่ The World นะคะ The Universe ก็คือ The World นะคะไพ่ เอ่อไพ่หกดาบค่ะตามด้วย High Priestess นะคะเราก็ตามด้วย Hierophant นะคะ นั่นตอนนี้นะช่วงนี้หมายถึงคุณรู้สึกว่า เอ่อไม่เอาแล้วอ่ะพอกันทีกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วบางทีบางคนเนี่ยอยู่ในรูปแบบของ เป็นคนในเงาด้วยมันไม่ใช่แค่มันไม่ชัดเจนแต่มันเป็นคนที่สามไปเลยอ่ะพอมันคนที่สามไปเลยคุณก็รู้สึกว่ามันลดคุณค่าของตัวเองมันบั่นทอนคุณค่าของตัวเองคุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเดินออกมานะคะถึงแม้เมื่อก่อนนี้คุณปรับตัวเก่งก็จริงคุณแบบ โอเคเขาให้เราอยู่ตรงนี้เราก็อยู่เพราะด้วยความรักกันเนาะเออด้วยความรักด้วยความหลงอะไรก็แล้วแต่เราก็อยู่เราก็พยายามปรับตัวไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่า มันไปเรื่อยๆมันก็ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันไม่มีท่าทีที่ มันไม่มีท่าทีที่จะแบบคุณจะเป็นคนจริงได้เลยหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เลยดังนั้นคุณเลือกที่จะจบเลือกที่จะไปนะคะเลือกที่จะห่างดีกว่า นะเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เขากับคุณนะ คุยกันแค่ทางออนไลน์ด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้เจอตัวกันเลยนะคะคุยกันแค่ผ่านทางออนไลน์อย่างเงี้ยสองไม้ผ่านทางออนไลน์เนอะไม่ได้เจอหน้าอะไรกันเลยนะแล้วเวลาแต่ละครั้งที่คุยกันแอบคุยด้วยนะ นะคะแอบคุยด้วยนะ บางทีมันก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยมันเหนื่อยจนอยากจะวิ่งหนีออกไปเลยอะวิ่งหนีออกไปเลยนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ มันเราจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจบ จบแต่แบบ เจ็บแต่จบ แล้วก็จบแบบเข้าใจด้วยว่าเออเพราะฉันมาที่หลัง อืมมีเหตุผลมา support ที่เป็นแบบ เป็นเหตุผลที่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองมากเกินไปแต่ว่าเป็นเหตุผลที่ดีอะว่าเออโอเคฉันจบดีกว่าเพราะว่าเราถ้าเรามีครอบครัวเราก็ไม่อยากจะได้เป็นแบบนี้ หรืออะไรแบบนี้ค่ะและไพ่ใบสุดท้ายนะมันหมายถึงอะไรไพ่ Hierophant เนี่ยมันหมายเป็นเป็นเป็นไพ่พระนะคะ เออมันจะเป็นถ้าเกิดจริงๆก็คือจะเป็นรูปโป๊ปเลยนะคะเป็น original นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปคุณครู นะ มันหมายถึงว่า ตัวเองนั้นเนี่ยค่ะ ควรจะทำอะไรที่มันถูกต้องอย่าผิดศีลธรรมนะคะถ้าผิดศีลธรรมบางที มันอาจจะ ส่งผลอะไรสักอย่างต่อคุณเนอะมันกลายเป็นเวรเป็นกรรมหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือ ส่วนใหญ่นะ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิด เราละเมิดข้อสามก็คือผิดลูกผิดเมียชาวบ้านนะคะ สิ่งที่ส่งผล กับคุณมากที่สุด มันจะส่งผลในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจากเราที่หมุนเก่งมากๆจะเริ่มติดขัดค่ะ ลองลองดูตัวเองดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะแต่ความคือความไม่สนับสนุนเลยนะคะถ้าตอนนี้ยังออกมาไม่ได้ค่อยๆถอยออกมาค่ะ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งความรู้สึกมันจะจางลงเราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องหาเขาอีกแล้วเราไม่จำเป็นต้องไลน์ไปหาเขาอีกแล้วนะคะพอไลน์ไปเขาบางทีเขารู้สึกว่า เราคือตัวสำรองเราคือของตายหรือเปล่าถ้าคุณอยากเป็นของตายคุณอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคุณปรับตัวเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเป็นของตายคุณอยากจะจบนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อชีวิตที่ดีกว่าชีวิตที่เนี่ยไพ่พระเขาอาจจะส่งคนส่งคนดีๆที่มีคู่บุญคู่บารมีมาให้คุณก็ได้ นะคะรอนิดนึงรอนิดนึง ออกมาเถอะค่ะออกมาเถอะอย่า move on เป็นวงกลม อย่า move on เป็นวงกลมนะไม่เอานะการ move on เป็นวงกลมก็เท่ากับว่าคุณยังยอมคุณยอมรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้ และไปต่อเรื่อยๆ อืมแล้วก็เป็นคนที่สำรองสำรองคือแบบ เขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เออ ไม่เอานะไม่เอา พยายามออกมากวางรู้ว่ามันยากค่ะกวางรู้ว่ามันยากแต่พยายามค่อยๆถอยออกมานะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคิดว่าโดนมันหนักหนาสาหัสพอสมควรค่ะ ต่อนะคะต่อด้วย ราชาถือเหรียญอ่าเดี๋ยวเราจัดไพ่ก่อนนะคะ อืม มาต่อกันที่ราชาถือเหรียญนะคะตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะตามด้วยสองถ้วยนะคะแล้วก็ราชินีถือถ้วยค่ะแล้วก็ตามด้วยเดวิลค่ะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้นะ คุณกับเขานะมันก็ค่อนข้างดีค่ะเหมือนมา spark สตา spark อีกอะค่ะเออมันเป็นคู่ที่แบบว่าเอออาจจะ เหมือนพอช่วงเนี้ย อาจจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นพออยู่เวลาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นมันก็ spark ขึ้นมามันก็รู้สึกมีความรู้สึก อยากจะจับอยากจะหอมแก้มอยากจะอะไรแบบเนี้ยอยากจะใกล้ชิดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะนะ เออแล้วยิ่งความที่ กวางคิดว่ามันมันเป็นมันเป็นความเพิ่มที่แบบแน่นแฟ้นเพิ่มขึ้นนะมีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ Devil เนี่ยกวางไม่อยากตีอย่างอื่นแบบว่าเป็นเรื่องของมือที่สามหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่เป็นความหมกมุ่นของกันและกันเองในเรื่องของแบบ sexuality นะคะเออ มันรู้สึกว่ามองตารู้สึก spark แฮะ spark ก็ปุ๊บก็ใส่ปั๊บเลยอะไรอย่างนี้นะคะอืมมันเป็นแบบนี้แหละค่ะนะแล้วอาจจะแบบเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่แบบนิ่งเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะเออคุณก็เลยเลยแบบว่า อืมพอตอนเนี้ย ความ drama queen ของคุณความแบบ sensitive ของคุณหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เขาก็เลยอยากที่จะแบบเข้าหาคุณนะหรือว่าบางทีนะคะตัวคุณเองนะคะ เออ อาจจะต้องการแบบนั้นค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะอาจจะมีความต้องการแบบนั้นค่อนข้างเยอะก็ได้แล้วก็พยายามที่จะแบบเข้าหากันและกันกวางถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีนะคะเออมันเป็นเรื่องดีแต่ว่าเออ เออยังไงก็ต้อง กวางคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีการที่แบบสองคนแล้วคือแบบมา in love อีกครั้งอย่างเงี้ยคือมันดีนะเออและยิ่งแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบบบางทีก็อาจจะลืมลืมเรื่องแบบความร้อนแรงไป เออหรืออะไรแบบนี้นะคะกลับมาจูนกันแบบนี้ใหม่มันก็ดีค่ะมันทำให้แบบว่า มันต่อแล้วติดอ่ะมันเหมือนถ้าเกิดความสัมพันธ์มันกำลังจะห่างนะมันก็จะกลับเข้ามาใหม่เหมือน magnet อะค่ะเหมือนแม่เหล็กเลยนะคะ เออในที่นี้กวางรู้สึกว่าแบบ คนเราความรักมันจะเพิ่มขึ้นด้วยความใกล้ชิดด้วยนะความใกล้ชิดความเอาใจใส่เออนะมันแบบมันไม่ใช่แบบว่าเออมีความเอาใจใส่แต่ไม่มีความใกล้ชิดอย่างเงี้ยมันก็มันจะเป็นความรู้สึกที่อีกแบบเลยนะพอมันมีใกล้ชิดขึ้นมาเราได้จับได้ได้จับได้ทัชกันได้ได้อยู่ใกล้กันมันมันรู้สึกถึงแบบมันมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างเนอะมันอาจจะดึงดูดคุณกับเขาอะไว้ด้วยกันก็ได้ค่ะเนอะจากคู่ที่แบบเคยห่างอยู่แล้วนะกลับมา คืนดีกันก็ได้ค่ะ Two of Cups เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น มันเรื่องของเนื้อคู่ก็ได้จริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคู่ของคุณเลยนะเป็นคู่ที่แบบใช่เลยคุณเห็นแล้วแบบถูกสเปคใช่เลย อ่ะมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะนะเออคือ คนมีคู่ตอนเนี้ยไพ่ออกมาค่อนข้างดีอะค่ะนะอ่าเดี๋ยวกวางตอนแรกอะกวางบอกว่าจะดูเรื่องของราศีใช่ไหมคะว่าราศีอันไหนที่จะดีลกับคุณนะคะกวางลืมเปิดไปในอันแรกนะคะแต่บางคนอาจจะดูอันแรกดูตอนแบบคนคนโสดแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วคนมีคู่แล้วอาจจะไม่ได้ดูเรื่องนี้แล้วนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวกวางจะพูดเอาไว้นะคะ ราศีนะคะที่เอ่อดีลกับคุณนะคะหรือว่ามีอิทธิพลในเดือนนี้กับคุณนะคะก็มีราศีมังกรนะคะแล้วก็ราศีเอ่อแอรีก็คือราศีเมษนะคะแล้วก็ราศีเมถุนนะคะเดี๋ยวกวางจะขึ้นเอ่อไอ้นี่ไว้ให้ตัวหนังสือไว้ให้นะคะอ่ะวันนี้จริงๆแล้วก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกวางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะส่วนใครอยากดูดวงฟรีสามารถติดตามได้ที่ TikTok นะคะกวางดูดวงเอ่อกวางไลฟ์ที่นั่นประมาณทุ่มถึงสองทุ่มนะคะบางวันก็มาตอนบ่ายคุณสามารถแบบกดติดตามไว้ได้เลยมันจะได้เด้งในในเครื่องคุณนะคะจะได้มาถามได้เลยค่ะว่าเออเป็นยังไงยังไงบ้างนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ